พระสูตรนี้ก็จะเป็นอีกพระสูตรหนึ่งที่ชี้ชัดให้เห็นว่า หลักคำสอนของ พระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นหลัก ที่ทำให้เกิดความเชื่อ ด้วยหลักเหตุและผลนั่นเองไม่ได้เชื่อแบบ งมงาย ด้วยการที่พระองค์เนี่ย จะโต้ วาทะหรือ สามารถที่จะชี้แจงความเห็น ที่ บุคคลทั่วไปเนี่ย เชื่ออยู่เนี่ย ให้เปลี่ยนมาเป็นความเชื่อที่ถูกต้อง เพื่อความหลุดพ้นจากกองทุกข์ได้เนี่ย เป็นอย่างไร นะเพราะนั่นคือหลักสำคัญเลยที่พุทธศาสนาไม่ใช่เป็นหลัก ของความเชื่อเนี่ยที่ให้เชื่อแบบงมงายโดยไม่มีเหตุผล แต่หลักความเชื่อนี้เราสามารถ พิสูจน์ได้ด้วยตนเองด้วยการเข้ามาศึกษา นะพระสูตรนี้มีชื่อว่าสมณมุณฑิกาสูตรนะอยู่ใน พระไตรปิฎกฉบับ บาลีสยามรัฐภาษาไทยเล่มที่13นะ ข้อที่358พระสูตรนี้มี ข้อความค่อนข้างยาว ก็คือในครั้งนั้นเนี่ย ช่างไม้ปัญจกังคาเนี่ยผู้เป็นผู้มีศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้วก็จะเข้าไปเฝ้าพระศาสดา แต่ว่าเห็นว่ายังเป็นเวลาเที่ยงอยู่ ซึ่งพระศาสดาหรือภิกษุสาวกเนี่ยก็ยังหลีกเล้นอยู่ ก็คิดว่าเดี๋ยวเข้าไปยังสำนักของปริพาชกเราอื่น ดีกว่าระหว่างนั้นก็เข้าไป หาอุคามานะปริพาชกเนี่ยสมณมุณฑิกาสุต ซึ่งเป็น เจ้าลัทธิของอีกลัทธิหนึ่ง เมื่อ ช่างไม้ปัญจกังคาเนี่ยเข้าไปยังสำนักของ อุคามานะปริพาชกแล้วเนี่ย เจ้าลัทธิเนี่ย ได้กล่าวถึงการบัญญัติ นะ ความเป็นอรหันต์เนี่ยในแบบของเขาเนี่ย ให้กับช่างไม้ปัญจกังคาเนี่ยได้ฟัง เขาก็กล่าวว่าดูก่อนนายช่างไม้เราย่อมบัญญัติบุคคล ผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการว่าเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์มีกุศลอย่างยิ่ง เป็นสมณะถึงภูมิปฏิบัติอันอุดมไม่มีใครลบได้ ก็คือไม่มีใครสามารถที่จะลบวาทะนี้ได้นั่นเองนะธรรมสี่ประการเป็นไฉนนะเขาก็กล่าวว่า ดูก่อนนายช่างไม้ บุคคลในโลกนี้ไม่กระทำกรรมอันเป็นบาปด้วยกายนะ ไม่กระทำกรรมอันเป็นบาปด้วยกายก็คือหมายว่าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนะ ก็คือ ประมาณว่าศีลห้านั่นแหละไม่กล่าววาจาอันเป็นบาปก็คือไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดยุให้แตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อนั่นเอง ไม่ดำริถึงความดำริอันเป็นบาปคือ ไม่ดำริใน กามนะ ในพยาบาทในเบียดเบียนนั่นเอง นะแล้วก็ไม่เลี้ยงชีพอันเป็นบาป คือเลี้ยงชีพด้วยสัมมาอาชีวะนั่นเองถ้าตามหลักของอริยมรรคมีองค์8แล้วนะ ก็มี4ประการนี่แหละเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าบุคคลเนี้ยประกอบด้วยธรรม4ประการเนี้ย ก็จะเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์มีกุศลอย่างยิ่งเลยเป็นสมณะถึงภูมิปฏิบัติอันอุดม ก็ถึงความเป็นอรหันต์ในแบบของเขาแหละไม่มีใครลบได้ ซึ่งครั้งนั้นนั้นช่างไม้ปัญจกังก้าเนี่ยเมื่อได้ยินแล้วเนี่ย ก็ไม่ยินดีไม่คัดค้านภาษิตของอุคาหะมานะปริพาชก ลุกจากอาสนะหลีกไป แล้วก็มีความดำริหรือคิดว่าเราจะรู้แจ้งเนื้อความแห่งภาษิตนี้ในสำนักพระผู้มีพระภาค เขาก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งและก็ได้เล่าถึงการเจรจาปราศัยกับอุคาหมานะปริพาชกทั้งหมดแก่พระศาสดา เมื่อช่างไม้ปัญจ เล่ากราบทูลอย่างนี้แล้วเนี่ยพระศาสดาก็ กล่าวว่าดูก่อน นายช่างไม้ เมื่อเป็นอย่างคำอุกามานะปริพาชกสมณมุนทิกาบุตรเนี่ย คือถ้าเป็นอย่างที่เขาบัญญัติมาเนี่ยผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเนี่ยที่ว่าเนี่ย พระศาสดาก็บอกว่าเนี่ย แม้แต่เด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่ก็จะเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์เป็นกุศลอย่างยิ่งเป็นสมณะถึงภูมิปฏิบัติไม่มีใครลบได้ เด็กๆที่เกิดมาใหม่ในวันนั้นน่ะก็จะกลายเป็นอรหันต์เลยทันทีเลยเพราะอะไรเรามาฟังดูดีๆ ตรงนี้นัยยะสำคัญนะ ซึ่ง การสอนธรรมหรือการบอกธรรมเนี่ยถ้าแค่ผิวเผินเนี่ยก็จะมองดูว่าดีนะประกอบด้วยธรรมสี่ประการเนี่ยถามว่าดีไหมดีหมดเลยแต่ว่าการจะเข้าถึงที่สุดแห่งทุกข์หรือนิพพานหรืออรหันต์เนี่ย มันเป็นอย่างไร เรามาดูการ ชี้แจงวาทะ ของพระศาสดาว่าเป็นอย่างไรพระองค์ก็บอกว่า ดูก่อนนายช่างไม้เด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่แม้แต่จะรู้ว่ากายดังนี้ก็ยังไม่มี ที่ไหนจะทำกรรมอันเป็นบาปด้วยกายได้เล่า นอกจากเพียงอาการดิ้นรนไปมาเห็นไหม เด็กที่เกิดมาใหม่ในวันนั้นน่ะถามว่า แม้แต่กายเขาก็ยังไม่รู้เลยจะไปทำกรรมอันเป็นบาปด้วยกายได้ยังไงเด็กอ่อนจะไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ ไปประพฤติผิดในกามได้อย่างไรเห็นไหมก็ไม่สามารถจะทำได้ก็บริสุทธิ์ โดยอัตโนมัตินั่นเอง แล้วพระองค์ก็ตรัสว่าเด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่เนี่ย แม้แต่จะรู้ว่าวาจาดังนี้ก็ยังไม่มี ที่ไหนจะกล่าววาจาอันเป็นบาปได้เล่า นอกจากมีเพียงอาการร้องไห้ เห็นไหมเด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่เนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าสัมมาวาจาเป็นอย่างไรไม่รู้เลยว่า วาจาพูดเท็จพูด ส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเป็นอย่างไรเขาก็กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ ด้วยธรรมข้อที่สองเลยเห็นไหม ก็จะเข้าถึงความเป็นอรหันต์ได้เลย พระองค์ก็บอกว่าจะเป็นไปได้อย่างไรนะได้แต่มีเพียงอาการร้องไห้เท่านั้นเองแล้วพระองค์ก็บอกว่าเด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่เนี่ยแม้แต่จะรู้ว่าความดำริดังนี้ก็ยังไม่มี ที่ไหนจะดำริถึงความดำริอันเป็นบาปได้เล่า เห็นไหม การดำริการคิดเนี่ย นะยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นการดำริ หรือสัมมาสังกัปปะว่าดำริในกามพยาบาทเบียดเบียนเป็นอย่างไร นะนอกจากเพียงอาการร้องไห้และหัวเราะ นะเขาก็ไม่รู้เลย ว่าการดำริในกามในพยาบาทและเบียดเบียนหรือดำริในเนกขัมมะ ในความไม่พยาบาทในความไม่เบียดเบียนในเขายังไม่รู้เลยเด็กเกิดวันนั้นนะ แล้วเขาก็เข้าถึงความบริสุทธิ์ได้โดยอัตโนมัติเลยเห็นไหมพระศาสดาก็โต้แบบนี้ แล้วข้อที่สี่พระศาสดาก็บอกว่าเด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่แม้แต่จะรู้ว่าอาชีพดังนี้ก็ยังไม่มี ที่ไหนจะเลี้ยงชีพอันเป็นบาปได้เล่านอกจากน้ำนมของมารดา เป็นอาหารเห็นไหม เด็กที่ยังเกิดมาในวันนั้นน่ะยังไม่รู้เลยว่าการ ประกอบอาชีพอะไรเป็นสัมมาอาชีพนะการเลี้ยงชีวิตผิดเนี่ย มิจฉาอาชีพเนี่ยเป็นอย่างไรนะนอกจากได้น้ำนมของมารดาเป็นอาหารเห็นไหมเด็กที่เกิดในวันนั้นก็จะกลายเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นอรหันต์เป็น ผู้มีกุศลสมบูรณ์เป็นกุศลอย่างยิ่งเลยถ้าพระศาสดาโต้อย่างนี้ถามว่าปริพาชกเนี่ยเขาจะตอบอย่างไร แล้วพระศาสดาก็ตรัสว่า เมื่อเป็นอย่างคำอุกาหะมานะปริพาชกเนี่ย เด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่ก็จะเป็นผู้มีกุศล สมบูรณ์มีกุศลอย่างยิ่ง เป็นสมณะถึงภูมิปฏิบัติอันอุดมนะแล้วพระองค์ก็ ตรัสว่า นะถ้าประกอบแค่เพียงธรรมสี่ประการเนี้ยก็ยังไม่ใช่เป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์ มีกุศลอย่างยิ่งนะ ยังไม่ใช่สมณะถึงภูมิปฏิบัติอันอุดมแต่ว่าบุคคลนี้เนี่ย ก็ยังดีกว่าเด็กอ่อนที่ยังนอนหงายอยู่บ้างนะก็ยังมีธรรมที่เป็นกุศลอยู่บ้างแต่ถามว่าจะทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์หรือนิพพานหรืออรหันต์เนี่ยความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอีกได้เนี่ย ก็ไม่ใช่ฐานะนั่นเองทีนี้มาดูพระศาสดาเนี่ยจะบัญญัติอย่างไร ในพระสูตรนี้ค่อนข้างยาวนะแล้วพระองค์ก็มาสรุปตรงที่ว่า ผู้มีกุศลสมบูรณ์มีกุศลอย่างยิ่งหรือการจะเข้าถึงความเป็นอรหันต์เนี่ยจะต้องประกอบด้วยธรรมกี่ประการ พระสูตรนี้ค่อนข้างยาวนะก็ต้องไปศึกษานะแม้กระทั่งเรื่องของ ศีลเนี่ยศีลอกุศล จะดับลงได้อย่างไรนะศีลกุศลนี่จะเกิดขึ้นอย่างไรหรือการดำริในอกุศลเนี่ยจะดับลงได้อย่างไร นะค่อนข้างยาว แล้วพระองค์มาสรุปว่าเนี่ย ดูก่อนนายช่างไม้ เราย่อมบัญญัติบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรม10ประการว่าเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์มีกุศลอย่างยิ่ง เป็นสมณะถึงภูมิปฏิบัติอนุดมไม่มีใครลบได้ ธรรม10ประการนั่นก็คือหมายความว่า ผู้เดินตามอริยมรรคมีองค์8นั่นเอง เมื่อเดินถึงแล้วเนี่ยเมื่อประกอบด้วย มรรคมีองค์8แล้วเนี่ยก็คือมรรคมีองค์8ก็จะสมบูรณ์ด้วยองค์10ก็คือสัมมาญาณะกับสัมมาวิมุตติ ก็คือมีญาณในการรู้ว่า อะไรเป็นเครื่องทำให้หลุดพ้นแล้วก็สัมมาวิมุตติก็คือการหลุดพ้นที่ถูกต้องนั่นเอง พระองค์ก็ตรัสว่า ดูก่อนนายช่างไม้ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ ของอาเสขบุคคลคำว่าอาเสขบุคคลนี้ก็คือผู้ที่สิ้นอาสวะแล้ว สติและสัมปชัญญะและด้วยปัญญาที่บริบูรณ์แล้วนั่นเองก็คือสัมมาทิฏฐิเนี่ยบริบูรณ์แล้วก็เรียกว่าเป็นอาเสขบุคคลแต่ผู้ที่ยังต้อง ปรารภความเพียรอยู่เนี่ยตั้งแต่อริยบุคคล ขั้นสัทธานุสาลีหรือธรรมานุสาลีโสดาบันสกทาคามีอนาคามี ก็ยังถือว่าเป็นเสขบุคคลอยู่แต่อรหันต์เนี่ย ก็เป็นอเสขบุคคลแล้ว เป็นผู้มีสัมมา ทิฏฐิของอเสขบุคคลเป็นผู้มีสัมมาสังกัปปะของอเสขบุคคล เป็นผู้มีสัมมาวาจาของอเสขบุคคลนะเป็นผู้มีสัมมากัมมันตะของอเสขบุคคล เป็นผู้มีสัมมาอาชีวะ ของอเสขบุคคล สัมมาวายามะ ความเพียรของอเสขบุคคล สัมมาสติ ของอเสขบุคคล สัมมาสมาธิ ของอเสขบุคคล สัมมาญาณะของอเสขบุคคล สัมมาวิมุตติของอาเสขบุคคล เราย่อมบัญญัติบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรม10ประการนี้แหละว่าเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์ มีกุศลอย่างยิ่งเป็นสมณะถึงภูมิปฏิบัติอนุดมไม่มีใครลบได้ เห็นไหมว่า ถึงแม้นะผู้นั้นเนี่ย จะได้รู้แล้วว่าศีลกุศลเป็นอย่างไรศีลอกุศลเป็นอย่างไรเนี่ยก็คือข้อกายกับวาจาเนี่ย จะรักษาศีลดีแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้ายังไม่มาเดินตามอริยมรรคมีองค์8อย่างที่กล่าวมาเนี่ย ก็ไม่อาจที่จะเข้าถึงสัมมาญาณะหรือสัมมาวิมุตติได้เลย ถึงแม้ผู้นั้นเนี่ยจะมีการเลี้ยงชีพด้วยสัมมาอาชีวะคือเลี้ยงชีพด้วย ความถูกต้องคือไม่โกงไม่ล่อลวงไม่ตลบตะแลงไม่เอาลาภต่อลาภนะ ไม่ยอมมอบตนในทางที่ผิดหรืออะไรต่างๆพวกนี้ นะก็ยังไม่อาจที่จะเข้าถึงความเป็น อริยบุคคลได้นั่นเองหรือผู้นั้นน่ะ จะมีสัมมาสังกัปปะแล้วคือดำริในเนกขัมมะในความไม่พยาบาทในความไม่เบียดเบียนนะ ก็คือ ละจากการดำริอันเป็นบาปไปแล้วในใจนะ แต่ยังไม่สมบูรณ์ด้วยสัมมาทิฏฐิเห็นไหมสัมมาทิฏฐิเนี่ยเป็นองค์ประธานเลยองค์แรกเลยความเห็นยังไม่สมบูรณ์ ถึงแม้สัมมาวาจาจะดีสัมมากัมมันตะการงานจะดีนะการประกอบการงานไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามก็แล้วแต่ นะแต่ว่า สัมมาวายามะนะความเพียรยังเพียรผิดอยู่นะสัมมาสติยังระลึกผิดอยู่สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นก็ยังผิดอยู่นะเพราะฉะนั้นจะให้เกิดสัมมาญาณะคือญาณในการ รู้แจ้งธรรมอริยสัจสี่มันก็ไม่เกิดขึ้น การหลุดที่ถูกต้องสัมมาวิมุตติก็ไม่เกิดขึ้นคืออาสวะก็ ราคะโทสะโมหะเนี่ยก็ไม่อาจจะสิ้นสุดได้อย่างแท้จริงนั่นเอง เพราะนั้นจะเห็นว่าใน วาทะข้อนี้เนี่ยถึงแม้ปริพาชกเหล่าอื่นเนี่ยเขาก็พยายามบัญญัติ เหตุ ปัจจัยหรือทางที่จะทำให้หลุดพ้นจากกองทุกข์แต่ด้วย ความที่บารมีเนี่ยแตกต่างกันการรู้แจ้งเห็นจริงใน การหลุดพ้นเนี่ยไม่มีใครที่ จะสามารถเทียบเท่าภูมิปัญญาของพระศาสดา ที่เราเองก็ต้องยอมรับว่าพระองค์เนี่ยเหนือกว่าปริพาชกเหล่าอื่นหลายเท่า ถามว่าความรู้สึกของเราจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่เคยได้ยินได้ฟังคำสอนของพระศาสดาเนี่ย เราก็คิดว่าการบัญญัติของปริพาชกเหล่าอื่นเนี่ยเขาก็ดีนะ ก็ดีในระดับหนึ่งเราต้องยอมรับว่าแต่ว่าการจะให้ดีจนถึงขั้น พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงเนี่ยก็คือถึงนิพพานหรืออรหันต์ หรือเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์มีกุศลอย่างยิ่ง นะเป็นสมณะถึงภูมิปฏิบัติอันอุดมเนี่ยสิ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงเนี่ยสิ้นทุกข์คือความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บ ไม่ตายต่อไปเนี่ย ก็ต้องเดินตามมรรคแปดเท่านั้นนะ ถ้าไม่เดินตามมรรคแปดเนี่ยก็ไม่อาจที่จะเข้าถึงสัมมาญาณะ ญาณในการรู้ที่ถูกต้องหรือสัมมาวิมุตติการหลุดพ้นที่ถูกต้องนั่นเองหลุดพ้น จากราคะโทสะ โมหะนั่นเองอันนี้คือหลักคำสอนของ พระศาสดาเนี่ยสัมมาสัมพุทธะ เป็นหลักของเหตุและผลนะไม่ได้ให้เชื่อแบบ งมงายที่ชาวพุทธกำลังยึดถืออยู่ในปัจจุบันนี้สามารถชี้แจงและก็ ตอบได้นะอันนี้คือนัยยะของภูมิปัญญาของพระศาสดาที่จะ ยกให้เห็นในประเด็นในเรื่องนี้